ศึกลาลีกาสเปนนัดที่ สิบสี่ ของฤดูกาลคืนวันอาทิตย์ที่ เจ็ด ธันวาคม เริ่มคู่แรกเวลา หกโมงเย็น ราโยบาเยกาโน จะเปิดสนามกัมโปเดบาเยกาสดวลเดือดกับทีมอันดับ สี่ ของตารางอย่างเซบียา และคู่ต่อมาเวลา ห้าทุ่ม ทีมต่างดาวบาร์เซโลนาจะเปิดสังเวียนแข้งแคมป์นูทำศึกดาร์บี้แมตช์แคว้นกาตาลันพบเจ้านกแก้วเอสปันยอล ต่อจากนั้นเวลาตีหนึ่งของคืนวันอาทิตย์เรือดำน้ำสีเหลืองบียาเรอัลทีมอันดับ หก ของตารางจะเปิดสนามเอลมาริกอลรับการมาเยือนของเรอัลโซเซดัดของเดวิดมอย และปิดท้ายเวลาตีสามของคืนวันอาทิตย์กรานาดาที่ต้องการ สาม คะแนน จะเปิดบ้านลอสกาเมเนสรับมือเจ้าค้างคาวบาเลนเซีย ทุกคู่ถ่ายทอดสดทาง Sun Channel ลาลิกา